คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดว่าคุณอยากจะไปทำอะไร แม่งจบง่ายๆแค่นี้ไอ้เรื่องนั้นที่บอกเป็นเรื่องงมงายเรื่องปัญญามันเป็นเพียงความเชื่อความงมงายเป็นความเชื่อ ปัญญาและความเชื่อแต่ที่ตระหนักรู้นี่มันไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความเชื่อมันเหี้ยกูก็ไม่ทราบ มึงจะเป็นอรหันต์ก็เพราะไอ้เรื่องรู้ไอ้ส้นตีนเหล่านี้แหละ ไอ้ที่เขาบอกมึงไปงมงายเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นเป็นเพียงความเชื่อในภาษาสมมติแต่สิ่งที่มึงไปทำ เขาเรียกว่าสิ่งรู้ของจิตหรือไม่มีชื่อแล้วแต่มันเหี้ยกูอธิบายไม่ได้ธรรมะมันง่ายจะเหลือเชื่อแต่คนมันเกิดมาไม่เคยฟังแบบนี้คือหนึ่งเพราะเราไม่เคยเห็นความคิด ขณะที่มันกำลังคิด ตัวเราไม่ใช่ผู้คิดความคิดมันคิดของแม่งคิดเหี้ยก็ไม่ทราบ ปั้นก็คิดซักผ้าก็คิดรีดผ้าคิดอย่างนี้ก็คิด มันไม่ได้บอกว่ากำลังไปทำอะไรไม่มันก็คิดใช่ไหมใช่ไหม นี่ไม่ได้หยาบคายนะ นี่นะครับธรรมะแม้กระทั่งเนี่ยผมเคยบอกคุณเอาอันนี้ใกล้จะจบแล้ว เชื่อเป็นความจริงรู้ไหม เวลาคุณเห็นคำนี้ขึ้นมา ไอ้คำนี้ มันพาไปสู่ภาพนี้เพียงแต่คุณรู้ว่า เชื่อว่าคำนี้เป็นจริงๆแมว เห็นปุ๊บมโนภาพนี้ลอยมาคุณเป็นอรหันต์ทันทีที่มีเห็นมโนภาพนี้ลอยมาแต่เมื่อคุณเห็นไอ้ตัวนี้ ไอ้คำนี้มันจะไม่มี คุณก็จบกิจได้หรือคุณเห็น ไอ้คำว่าขวดน้ำ ไอ้นี่มันลอยมา
สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ธรรมะของอาจารย์แดงครับ ธรรมะของอาจารย์แดงเขาบอกว่าถ้าเรารู้ ความคิดรู้เท่าทันความคิด มึงก็จะเป็นอรหันต์ได้ ถ้ามึงรู้เท่าทันความคิด มึงก็จะเป็นอรหันต์ได้ เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ผมจะอธิบายให้ฟัง ในเรื่องของความแตกต่างของธรรมะของอาจารย์แดงกับจิตวิญญาณของผม คุณครับธรรมะของอาจารย์แดงนะครับ มันเป็นความรู้ที่มาจากศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธนะครับเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลัก คำสอนของชีวิตอัตตา คือชีวิตของวิญญาณชั่วที่อยู่ในนรก ขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทนะครับ มันเป็นวงจรชีวิต ของวิญญาณชั่วที่อยู่ในนรกนี้ ศาสนาพุทธจึงสอนว่าเราไม่มีตัวไม่มีตนก็เพราะว่าอีโก้หรือวิญญาณชั่วเนี่ยมันไม่มีตัวไม่มีตนคือมันไม่มีชีวิตแต่มันจะเข้ามามีชีวิตในมนุษย์ผ่านการ ใช้ชีวิตมนุษย์ด้วยความคิดซึ่งโลกเนี่ยนะครับมันอยู่ในนรก ในนรกเลยครับเราจะถูกควบคุมและถูกโปรแกรมให้คิด ให้มีชีวิตไปตามความคิดเมื่อเรามีชีวิตตามความคิดเราก็จะมีชีวิตของวิญญาณชั่วหรือชีวิตของอีโก้ ผมบอกเลยว่า ความคิดนะครับไม่ใช่ชีวิตของเราอีโก้ไม่ใช่ชีวิตของเรา ตัวเราที่แท้จริงนะครับคือความรู้สึกและอารมณ์ครับไม่ใช่ความคิดครับนี่คือความแตกต่างของความรู้ของศาสนาพุทธกับความรู้ทางจิตวิญญาณของผม พระพุทธเจ้าสอนเกี่ยวกับความคิดส่วนผมเนี่ยสอนเกี่ยวกับความรู้สึก เพราะชีวิตที่แท้จริงของเราไม่ใช่ ความคิดชีวิตที่แท้จริงของเราคือความรู้สึก ผมจะนำแผนภาพมาให้ดูความแตกต่างของ หลักการสอนอย่างนี้ครับนี่ครับคุณดูครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นภูเขาน้ำแข็งครับภูเขาน้ำแข็ง ด้านบนนะครับมันจะเป็นจิตสำนึกจิตสำนึกนี่คือความคิดความคิดทำให้เกิดอีโก้ ซึ่งความคิดของเรานะครับเป็นการโปรแกรมจากโลกภายนอกและควบคุมให้เราคิดซึ่งมีสัดส่วนของชีวิตแค่ 5% นะครับแต่ชีวิตจริงๆของเราครับ เรามีชีวิตอยู่ที่จิตไม่สำนึกหรือจิตใต้สำนึกสัดส่วนของชีวิตเนี่ยมีมากถึง 95% ไอ้จิตไม่สำนึกหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยมันคือความรู้สึกและอารมณ์ของเรานะครับนี่เป็นส่วนของวิญญาณ จิตสำนึกเนี่ยเป็น สิ่งที่เรา รู้ ส่วนจิตไม่สำนึกหรือจิตใต้สำนึกอ่ะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ สัดส่วนของชีวิตนะครับ จิตใต้สำนึกมีสัดส่วน 95% ส่วนจิตสำนึกมีสัดส่วน 5% ทุก ความคิดที่เราคิดนะครับจิตสำนึกจะโปรแกรมจิตลงชั้นจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรที่เราคิดนะครับเราก็จะเกิดความรู้สึกและอารมณ์ไปตามความคิดนั้น สิ่งที่เราคิดทำให้เรารู้สึกทำให้เรามีอารมณ์เพราะฉะนั้นอีโก้นะครับก็เลยจะควบคุมวิญญาณอีโก้ก็เลยจะควบคุมวิญญาณอีโก้มันคือความคิดจากโลกภายนอก วิญญาณมันคือความรู้สึกและอารมณ์จากโลกภายใน ไอสิ่งที่เราคิดนะครับมันเป็นการโปรแกรมของอีโก้ซึ่งความคิดไม่ใช่ชีวิตของเราอาจารย์แดงเขาบอกว่าให้รู้เท่าทันความคิดก็จะเป็นอรหันต์แล้วไปรู้เท่าทันมาทำไมก็ความคิดไม่ใช่ชีวิตของเราชีวิตของเราคือความรู้สึกและอารมณ์ การที่จะบอกว่า รู้เท่าทันหรือการมีสติหรือการรู้สึกตัวเนี่ยเราจะต้องมีสติหรือรู้สึกตัวกับความรู้สึกและอารมณ์ไม่ใช่ความคิด ถ้าคุณไปรู้เท่าทันความคิดผมบอกได้เลยคุณโดนหลอกให้รู้เท่าทันความคิดอีโก้นะครับมันจะหลอกเราให้รู้ว่าเราคิดอันนี้นะเสร็จแล้วเราก็แวะไปคิดอย่างนี้นะแวะไปคิดอย่างนี้คนส่วนใหญ่ มักจะคิดว่าเรารู้เท่าทันความคิดแล้วก็สามารถหยุดความคิดได้แล้วสามารถที่จะมีสติอยู่กับความคิดได้ไปมีสติอยู่กับความคิดทำไมก็ความคิดไม่ใช่ชีวิตของเราเราจะต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์เพราะความรู้สึกและอารมณ์เป็นชีวิตของเรานี่คือความแตกต่างนะครับ แล้วอาจารย์แดงก็บอกว่าได้ยกตัวอย่าง ถ้าเราเห็นตัวอักษรที่เขียนว่าแมวนะครับแล้วเราจะมีภาพ แมวขึ้นมานะครับ จิตสำนึกครับหรือความคิดนะครับมันจะ ตอบสนองต่ออะไรที่เป็นคำพูดด้วยวาจาเป็นภาษาเป็นตัวอักษร พอเรา รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยครับอย่างเรามองเห็นคำว่าแมวปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งสัญญาณไปที่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกนะครับมันเป็นความรู้สึกและอารมณ์มันจะไม่ได้รับ สิ่งที่ response ออกมามันจะไม่ใช่เป็นภาษามันจะเป็นภาพ เป็นความทรงจำเป็นความรู้สึกและอารมณ์เป็นไปในลักษณะชอบไม่ชอบ ดีไม่ดี พอใจไม่พอใจมันเป็นอย่างนั้นนี่คือจิตใต้สำนึกซึ่งคือชีวิตของเรา บางคนที่ อ่านคำว่าแมวและมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับแมวก็อาจจะมีความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็จะมีชีวิตไปตามนั้นอันนี้คือชีวิตของเรา แต่ถ้าเรามีความคิดที่เกี่ยวกับ แมวที่มันผิดไปที่ มันทำให้เรามีชีวิตที่ไม่ดีเกิดความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็จะมีชีวิต ที่ ไม่ดีไป เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำให้เรา เกิดความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ย มันคืออีโก้ของเรามันคือความคิดของเราความคิดที่มัน ผิดเพี้ยนไปความคิดที่มันไม่สอดคล้อง กับชีวิตความคิดที่มัน จำกัด ศักยภาพของเรา ความเชื่อผิดของเราเราเนี่ยนะครับมันมาจากชั้นของความคิดซึ่งมาจากชั้นของอีโก้เพราะฉะนั้น ไปรู้เท่าทันความคิด เราโดนหลอกให้รู้เท่าทันความคิดแต่เราไม่รู้เลยว่าเรามีชีวิตไปตาม อีโก้เพราะอีโก้มันควบคุมวิญญาณอยู่ คนมีอีโก้ครับจะไม่รู้ และจะมองไม่เห็นอีโก้ของตัวเองเขาจะ มีความรู้สึกและอารมณ์ไปตามความคิดซึ่งมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติไปแล้วอย่าง อ่านคำว่าแมวก็จะมีความรู้สึกอารมณ์กับ แมวนั้นไปแล้ว ถ้าเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ไม่ดีอ่ะอันนี้เป็น อีโก้ของเราเราก็จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดซึ่งก่อนที่เปลี่ยนความคิดเนี่ยเราจะมี response มีการตอบสนองหนึ่ง จากจิตใต้สำนึกซึ่งเราใช้เป็น pattern ซึ่งจากความคิดเนี่ยมันจะกลายเป็น คำพูดพฤติกรรมแล้วก็นิสัยซึ่งมันจะกลายเป็นนิสัยของอีโก้ที่เรา เลือกกระทำหรือเลือกตอบสนองต่อสิ่งนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีเนี่ย เราไปรู้เท่าทันความคิดไม่ได้ครับเพราะความคิดไม่ใช่ชีวิตของเราเราต้องรู้เท่าทันความรู้สึกและอารมณ์เพราะความรู้สึกและอารมณ์ คือชีวิตของเรา อย่างสมมติถ้าเรา รับรู้อะไรจากจิตสำนึกแล้วนะครับเราก็เกิดความรู้สึกและอารมณ์ไม่ดีอย่างเช่นกับคนในครอบครัวอย่างนี้ครับเรามีความรู้สึกและอารมณ์ที่ดีนั่นหมายความว่า มันเป็นอีโก้ของเรา เราจะต้องทำการจัดการอีโก้ของเราเพื่อให้ชีวิตเรา ดีขึ้น ถ้า อีโก้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าจะมองไม่เห็นเลยเราจะเกิดความรู้สึกและอารมณ์นั้นขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องคิดเพราะมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติไปแล้ว คนที่ บอกว่ารู้เท่าทันความคิดนะครับผมบอกได้เลยโดนหลอกให้รู้เท่าทันความคิดให้เข้าใจความคิดแต่กับความคิดของตัวเองหรือกับอีโก้ของตัวเองอ่ะเขาจะไม่สามารถรู้เท่าทันเพราะเขามองไม่เห็นอีโก้ของตัวเองเขาจะมีพฤติกรรมหนึ่งๆนิสัยหนึ่งๆไปตาม ไป ตามสิ่งที่เขารับรู้มา มันจะเป็นนิสัยอีโก้ที่ทำให้เรามีชีวิตอีโก้ซึ่งมีชีวิตไปตามความคิดเราไม่ได้ เราถูกควบคุมไปด้วยอีโก้เพราะเรามีชีวิตของความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดจากความคิดของอีโก้ การรู้เท่าทันความคิดนะครับมันไม่สามารถทำให้เราเป็นอรหันต์หรือไม่สามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีได้เพราะเราโดนหลอกให้รู้เท่าทันความคิดไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเราก็คิด เราทำในสิ่งที่เราคิด แต่ไอความคิดนั่นมันเป็นความคิดของอีโก้ อีโก้มันให้เรามีเส้นทางชีวิตของอีโก้ตัดสินใจเลือกหรือกระทำ ไปตามความเข้าใจของอีโก้ทำให้เรามีชีวิตอีโก้ซึ่งชีวิตอีโก้ มันไม่ใช่เรา เราคือวิญญาณ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีชีวิตไปตามความคิดนะครับก็มีชีวิตแค่ในระดับจิตสำนึกหรือเราจะมีชีวิตของอีโก้เราจะต้อง มีชีวิต เอาชีวิตของเรา 95% ออกมามีชีวิตให้ได้เพราะฉะนั้น เราต้องมีชีวิตตามความรู้สึกและอารมณ์เราจะต้องรู้เท่าทันความรู้สึกและอารมณ์ เราต้องมีสติเราต้อง มีความ ต้องรู้ว่าเรามีความรู้สึกและอารมณ์อย่างไรอันนี้คือชีวิตของเราและก็มีชีวิตไป ตามนั้นเราต้องใช้ความรู้สึกและอารมณ์นำทาง ความคิดเนี่ยใช้ ตามความรู้สึกและอารมณ์เพราะชีวิตของเราคือความรู้สึกและอารมณ์ไม่ใช่ความคิดครับอันนี้คือความแตกต่างของความรู้นะครับ ผมทำมาเป็นแผนภาพเพื่อให้คุณเข้าใจในความแตกต่างของความรู้ ความรู้ของพระพุทธเจ้าหรือศาสนาพุทธนะครับเป็นความรู้ในระดับของความคิดส่วนความรู้จิตวิญญาณของผมเป็นความรู้ใน ระดับความรู้สึกและอารมณ์ซึ่งเป็นจิตใต้สำนึกครับเป็นชีวิตของเราจริงๆเพราะ 95% ของเราเป็นจิตใต้สำนึกครับโอเคครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นความรู้ที่ผมเพิ่มเติมให้กับความรู้ของอาจารย์แดงเพื่อให้คุณเข้าใจและคุณกระจ่างในความแตกต่างของความรู้ เพื่อให้คุณ เข้าใจ จิตวิญญาณของผมมากยิ่งขึ้นยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลาบริจาคให้ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ